สบายดีพี่น้องวัดสุ
ใส่คนหูได้
สบายดีพี่น้องยามเช้าๆหนาวแห้งพี่น้องเขาจะออกไปนั่งเล่นอยู่นอกอ่ะ
ขูสุค น
ไปนอก
เอาเต้า
ต้อง
มีแดด
กับมาลิ
อยู่ใน
เนาะสงสัย
เอาเต้ากับมาลินน้ำน้องชายน้องสาวพวกนี้
สบายดี มาเล่นน้ำใบบุญกับโชคชัย
ใบบุญ
มันสบตีนผู้หญิง
พี่น้อง
พักกัน
นั่นไป
สุกตีนผู้หญิงมันอุ่นนะพอมันหนา
เขาลิน เท้าอุ้ม
แม่นางงาม
สบายดีพี่น้อง
แม่นางงามอย่างไห้
ห่วงตัก
หายแล้วเนี่ยหายพระเท่าอุ้มเลย
ห่วงตักพ่อเฒ่าบ่อยากให้พ่อเฒ่าอุ้มน้อง
เออไปครับไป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 
อืม บ่อยากให้พ่อเฒ่าอุ้มน้อง
อย่าให้อุ้มแต่เพื่อนนั่น
เออให้เอาแต่เพิ่นบ่ให้เอาไผนางงามนี่ได้นางวานจักรวาลโลกนางงามจักรวาลโลกนี่ได้ เออเบิ่งหน้าแน่งามแต่บอกเบิ่งด้วย
เบิ่งแต่ทางหลัง
หายละหายละ
ปิ่นเห็นแต่ทางหลังเห็นแต่งอน
หายแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวหายแล้วหายแล้ว
มึงผมกะ
วึ่ง
พึ่งวึ่งอยู่ผมกะ อะเดเดนางงามนางงามอะเดแนมมา <laughs> หาซูนบ่ได้หาซูนนะเดได้บิ๊กบัดฮาดได้
เออ
หาย
บิ๊กแล้วระวังบิ๊กแทงจุบ
ไปซอกซ้ายครับไปขี่รถไป
ไปเฮาขี่รถไป
ไปขี่รถไป
อืม หืมหืม
มันหู้แล้วพอ
หูมันหักบ่เป็น
หู้เฮาเว้า
มันว่า
เว้า
หาเว้านี่หู้มันหายังบ่เป็นเว้าเนาะ
บ่ทันได้
ออดอเอ้ยเอล่าเอ
ไปไปหาอ้อกขี่แรกเนาะ
ยมาเล่นน้ำน้องบ่ลูกบ่ มาเล่นน้ำน้องบ่
ไปออกขี่แรกเนาะซอกซ้าย
พากันมาเล่นกันในห้องเต็มหมดเลยพี่น้องตื่นเช้าๆมาแล้วก็
ซอกซ้าย
จุ่มกันบ่ได้ไปทางใดออกนอกมันเย็น นั่นล่ะ
ใครแต่อีพ่ออีแม่มาถึกช่วงหนาวพี่น้องเอ้ยเขาว่าถึกช่วงหนาวฮ้อนนะพากันฮ้อน
มันก็บ่ฮ้อนตอนเช้า
เปิดพัดลมบ่เปิดพัดลมนอนในหนาวน่ะ
อือฮึ
จะเปิดบ่
บ่เมื่อนี้เริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
มันว่าว่า
หนาวอยู่ได้พอยัง
มัน
เออ
หนาวอยู่
ลม
ยังเย็น
บ่แห้ง
โอ้โอ้โอ้
อยู่
มันถึกบัดนั้นมันบ่ให้มันเล่น
อ่าบ่ให้เล่นมันก็หายหลานเจ้าคือหมู่อยู่บ่
เออ
ผมนะ
ไปซอกซ้ายเฮาไปขี่รถไป
หาซูนก็บ่ได้
อ้าวโชคชัยไปไสล่ะ
ซูนก็บ่ ซูนก็บ่ได้
เอาไปขี่รถไป
เอาเอาเอาใส่กันได้เอาเอาเอาให้นำบ่
ขี่รถไปขี่รถไป ขี่รถไปซอกซ้ายเฮาไป
ฮะ อ่าอ่า
เออหายเลย
อ่า
แม่แม่ว่าเอิ้นอีพ่อนะ
แม่แม่ละแม่เฒ่า
อืม เป็นหัวตักได้พี่น้องเลย
มันเป็นได้เอิ้นเฒ่าเอิ้นแม่เอิ้นพ่อพ่อ
หัวตักไป
แม่เฒ่าอะไรเพิ่นเครียดงอ
เสียได้ล้มลงแล้วมันโง่ลงแล้ว
เออ
โง่มึง
ได้คน
มึงมึงมึงในในเพิ่นสิงอยเพิ่นสิงอยเพิ่นสิงอยอะงอยละ
เดี๋ยวได้โง่แต่
อะงอยแท้ๆนี่
ไปซอกซ้ายเฮาไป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 
อะงอย นอนลงแล้วได้ คัดอ่า
บ่ว่าบ่ให้ไป
<laughs> บ่ บ่
อ้าวหมอนี่หานอนตลอดเลย
บ่
แนมเบิ่งนั่นน่ะอ๋อ
บ่
แนมเบิ่งเข้าบ่เฮ็ดนั่นได้พอเท่ากัน
อืม
อืมหัวเท่างามเลย
วะ อืม
ปกติพ่อมันอุ้มเนาะตื่นเช้ามา
พอเท่าก็มีหลานหลายคนเห็นไหม
นั่นก็อยากอุ้มนั่นก็อยากอุ้มมาเท่ากัน
อืม เมื่อคุณแฮกติ๊กผิดกันกับดังโม
บ่ บ่บ่อยู่
บ่บ่ให้เอาไปอย่างนี้แล้วบ่บ่บ่ฮะฮะฮะ
อืม ไปไปไปแล้วไม่เข้าซะ
เอาไปเอาไป
ฮะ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 
มา มาพี่มา
ไปอ่า
ฮะฮะ เลี้ยงไว้บ่พาแฝดโอ้บ้านนายจะเลี้ยงสองคนสิเอาแบบใด
ไว้นั่นเอาไปจังซี่แล้วว่ามันก็
เด้อไม่เท่า
ได้สามจำเป็นมันก็ได้นะ
มิดจัดเลยบาด
มิดละมิดละ
ไปขี่รถไป
ขี่รถเลาะอยู่กับพ่อเฒ่าแต่ละมื้อ
อืมอ่าสี่ไปแล้วพวก
อยู่เฮือนขี่ซาเล้งบ่
สี่ไปติ๊ก สี่ไปติ๊กอยู่เฮือนแล้วใส่ซาเล้งแอบเอาใส่ซาเล้งแล้วก็นั่งไปแล้วก็เอิ้นใส่คนนั้นเอิ้นใส่คนนี้เอิ้นใส่คนนั้นเอิ้นใส่คนนี้เขาก็แซวซะแล้วบายบุญบายบุญบายบุญแล้วไปใช่ก็
อ๋อต้องเขาได้ฟ้าแฝดจังสิว่าได้เฮาแม่
ไปโรงเรียนก็แซวๆแล้วเขาเจ้าโหใส่มันอีใบบุญนะ
ถามเอาได้บ่ก็เอาได้แล้วเอาสิแหละตื่นมา
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้กินของข้าว
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมีแต่ผัวเฮ็ด
กินเออเฮ็ดก็มีเวลากินของข้าว บักนี่หั่นขี้ไข่น้อยๆนึงมันบ่ขี้ไห้ปานใดบักมีแต่ห้อง
หมอนี่ก็บ่ขี้ไห้บ่หยังบัดยามมันหัวก็ได้นี่นะ
อืม
บัดยามมันไห้เจ้าสิเฮ็ดได้ก็บ่อยู่แล้วอุ้มดอกก็ไห้
อ่าบักฝรั่งน้อยอันนั้นนะ
ฝรั่งเนาะไอ้ถามว่า
ฝรั่งน้อยนั่นนะใหญ่จังนั้นแหละเสริมดังให้แห้งฝรั่งขากหัวอันเดียวเลย
หาวนอนตลอดเลยทำงาน
อืม
เนาะจ้า จ้า
ลิ้นนำกันมื้อนี้ก็วันจันทร์
หัวโลด
มื้อเนาะ
เนี่ย
เอฟ ซี ถามว่านางใบบุญลูกไผ
ลูกละกุ้ง
ลูกนักกุ้งกับเฒ่าตาทำเขามาใหม่เลยเพิ่นบ่ฮู้เนาะ
เอฟ ซี เขา ลูกเท่าตาทำกับนางกุ้ง
หางแม่เพิ่นเสียเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่บ่ฮู้จักกะ บอกให้เลยคำพาแม่เด้อยังแต่พ่อ
พ่อ
พ่อก็ไปเฮ็ดงานพาให้ยายเอาให้ให้ย่าอยู่น้ำย่านะจ้านางกุ้งกับลูกสะใภ้ตาทำกับลูกชายของแม่จีดนี่แหละ บอกเมียนผู้มาเข้ามันใหม่กับบ่ฮู้จักไข่หมกกับเขาเงียนบ่ได้มานำเพิ่นบ่ได้พัก อยู่นำบ่าวทำเออบ่แม่นอยู่นำบ่าวเม่น
น้ำบะเม่นบะเม่นก็หยุดงานมาพักผ่อนเลยบะเม่นเผาเพื่อนหายไข่มุกก็เลยอยู่เพื่อนน้ำน้าบ่าวเนาะน้าบ่าว
น้าบ่าว
น้าบ่าว
บ่าวเม่น
อ่าอ่า
กับนาโมกับนางตุ้ยอยู่บ้านมหาไซเด้อจ้า เอ้ยเอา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 เฮ็ดเวียกจังได๋ก็เมื่อคันเขาไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ได้เมื่อแหละแม่เจ๊ก็ได้
แม่ไปเฮ็ดเวียกอะไรเมื่อแม่จีดพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็นาง
เฮ็ดจังใดพี่น้อง
มันมาทาง
คันเมื่อผู้นึงก็ย่างผู้นึงคันชื่อให้พ่อเมื่อให้แม่อยู่แม่กะผัวบ่อยู่ก็จังได๋
อื
คันว่าอยู่ก็อยู่นำกันหมดสองพี่น้องเอ้ย คันอยู่นำกันกันเนาะแม่
ยากนี่แหละ
พ่อแออยู่กันได้นี่แหละเอาไปบุญซอยลาวพี่น้องเอ้ย
แบ่งเบาเราก็ซอยแบ่งเบาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำซอยกัน
แบ่งเบา
ใบบุญใบมันศอกก็ซอซอกว่าน้องเด้อนางใบบุญน่ะใหญ่ลักวัดซอพี่น้องเอ้ย แม่จีดก็ลางเทื่อกะ
อยากนมบ่ลูก
มีอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ยากต้องซอยกัน เนาะล่ะ
ทายาใส่ได้ยาหม่องยา
ลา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 
ยายาหอม ทาใส่เสื้อ
ลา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  อาลาเด้อยากไปแล้วบัดนี้บ้านอยากข้อยอยากบ่อยู่แล้ว
อืม ให้หลอกแล้ว
อ่า
ตื่นมาจะบ่พาคอยหลอกแล้วนี่ได้บัดบ่อยู่
บ้านข้อยบ่อยู่แล้ว อืม อืมเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมใส่ปีก
สปิดเอาเธอซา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 ปิดบ่สนใจนำไผเลยบ่สนใจไผเลย
อันนี้คันอุ้มนั่งไว้สิหั่นอยู่แบบนี้แหละ
บ่ให้บ่ฮ้องพี่น้องฮู้ก็ฮู้ดีนี่นะ ท้าวนี่เด้ท้าวนี่เด้ซะ
คันเอานอนแล้วอยากให้นอนหลายเด้ซะ
บ่ลูกเจ้าเป็นพี่สัง หึ
นอนหลายแล้วอยากให้
เจ้าเป็นพี่สังเอาเธอซาปิดเอาเธอซาปิด
อยู่นำป้าอ้นนะล่ะ
เอาเธอซาปิด
อยู่นำป้าอ้นบ่ล่ะฮะ ล่ะอยู่นำป้าอ้นบ่ กินเฮียงมือจกปากตัวเองอยู่ลวดๆอยู่นะพันยังอ้นคืนนี่ บ่ได้พันบ่
พัน พันผิดกันกับพันบ่แม่นผิดกันพันมันมีคนมาฆ่าอยากมาไล่ฆ่าไล่ตีว่ะ เจ้าละนั่งกินข้าวอยู่กับอีพ่อเขาสิมาตีผัวเฮามาฆ่าผัวเฮาว่ะ
อืม
แลอีพ่อลุกมาซอยว่ะ ซำนี้อันบ่ยากว่ะบ่เฒ่าจัดการว่ะอีพ่อว่า พ่อเน้นคอแล้วก็ผ้าพันซับทั้งงอนว่ะซับทั้งงอนทั้งหลังนี่
อืม
พากันมัดบัดนี้ผัวเฮานี่มัดว่ะ พันเขาไล่ฆ่าไล่ตีผัวเฮามีแบบเขามาไล่ฆ่าไล่ตีผัวเฮาเด้ เขาพันนะ ตีตีฟาดเอาฟาดเอา
ใจ
ฟาดใส่เฮานำว่ะเฮาก็ถูกตีไปนำว่ะ เจ้าล่ะคะอุ้มบักอันนี้อยู่แม่
ล่ะ
ป้งก่อนแม่ลูกเฮาหาป้งก่อนว่าซอยกันซอยกันว่ะ เจ้าก็ป้งใส่อู่ว่ะอันนี้
<laughs> โน่ล่ะ โน่ล่ะ
หากเจ้าอุ้มหันหน้าตาคือผู้เฒ่าลูกเฮาแม่
ล่ะ
เฒ่าๆดำๆลูกเฮา
เออก็ผู้เฒ่ามาเกิดมันก็เฒ่าๆดำๆนั่นเนาะล่ะอ่านคำผู้เฒ่ามาเกิดเฮ้ย เอาอันเฒ่ามาเกิดเฮ้ย ตาดองมาเกิดบ่ ตาดองมาเกิดบ่บอกเลขเด้อเด้อมื้อนี้เด้อซื้อเลขข้อยสิพันหลายจักสิว่าจั่งใดพันหลายพันพันเขาเอาจิหล่อมาขายให้ก็ปานนั้นซาวพัน โอ๊ยข้อยบ่ได้ถือเงินมาจักกีบว่ามึงเอานำข้อยอยู่เรือนบอกเด็กน้อยอยู่นำสูอยากได้แล้วนำมากูเด้เรือนกูก็บ่ได้ไกลว่าใกล้ๆซาซี่ซะว่าใกล้
พันว่าไปอันเปลี่ยนเสื้อโทรศัพท์กับปานนั่นไปเปลี่ยนเสื้อโทรศัพท์แหละ
ย่างมาไกลๆอืม อืม
เอาบักอันนี้ไปเลยนี่
อยู่สิแล้วตามเปิดแล้ว
มันบ่อยู่นี่
เราส่งลมหมดเลย รักมา
เออน้ำกินหมดแล้วคือบ่สั่งแล้วมา
กูบอกก่อนแต่ละมื้อพันน่ะ สั่งสองมื้อว่าจะมาส่งมันมาแม่
อ่า
ว่าส่งเรียบร้อย
พันว่าไปเปลี่ยนแบ็คโทรศัพท์ว่าแบ็คโทรศัพท์เสื่อมมาราคาน่ะสองแสนเจ็ดสิบห้าว่ะ สองแสนเจ็ดสิบซะว่าต่อบ่ได้นี่แล้วก็บ่ได้ว่ะต้องสองแสนเจ็ดสิบห้า
อืม
ในความฝัน มันนี่หลังจากพันไปเปลี่ยนแต่แบ็คโทรศัพท์แล้วสิเปลี่ยนอันนะเคสมันนะนะเปลี่ยนอันกันแตกอันนะเปลี่ยนอันนี้มันนะ
อืม
เสือนี่ เท่าไรนี่วะเจ็ดสิบห้าพันอีกเอ้าเจ็ดสิบบ่ได้บ่เอาวะ บ่ได้อีกว่ะเจ็ดสิบห้าแม่
อืม
ว้าพันคือ
ลองเบิ่งล่ะเจ็ดสิบห้า
อื้อหือหือ
ข้อยหาพันซื้อจิหล่อพันขี่เรือ
อืมก็
พันเห็นอันนั้น พันเห็นปลาผัดปลาผัดบ่แม่นปลามันเป็นตัวดำๆคืองูก็ดุดลงดิน หลายในในห้วยในเซอะนะ
เอียนเนาะ
ปลาตัวเฮาขาเฮาแข็งยังเป็นเอี่ยนก็บ่จักจัง ยังเป็นเอี่ยน
ยังเป็นเอียน
หลายอีหลีปลานะ ยันเอี่ยนได้หลายกว่า
จับแก จับลักลักจับแก
อืม
ไป มาลักจับแจกินจับ
อืม
จับแจ จับเลยจับจับแจ
เด้ เล่นเลยพี่น้องเท่านั้น อาคลิปนี้มาฮอนนี่ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ
ลาไปก่อน
ลิ้นน้ำกันแต่เช้า